ประนมมือตั้งใจ
Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Dhammaṃ namassāmi.
Dhammaṃ namassāmi.
Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho.
ทั้งหมดเตรียมตัวกราบ กราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม ขอเชิญตัวแทนนักเรียนได้ยกผ่านเทียนแพถวายประธานสงฆ์ พวกเราประนมมือเหมือนได้ถวายกับหลวงพ่อเองนะครับ ตั้งใจ กราบสอง กราบสาม อ้าว
Bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya
Bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa.
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ
gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi
saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Pāṇātipātā
veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Adinnā
Padaṃ samādiyāmi.
Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Musāvādā.
Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Surāmerayamajjapamādaṃ sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Yanti.
Sādhu.
Tasmā sīlaṃ visodhaye.
บนบางช้าง เจ้าอาวาสวัดบุญญาราม ที่ตำบลโนนสูง ดิฉันนางสาวชยากร ผู้อำนวยการคนทั่วประเทศในวันที่ 22 นักศึกษาในโรงเรียน แก่นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปี ที่ 1 ถึง 3 โดยได้รับความอนุเคราะห์จากคณะพระอาจารย์ จากวัดปรีดารวมทั้งอนุเคราะห์อาหารกลางวัน และ คณะพระอาจารย์ที่จะให้
ท่านผู้อำนวยการ ที่มีนโยบายส่งเสริม การศึกษา ในหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา ด้วยดีมาเสมอมา แล้วก็ขออนุโมทนา เหตุผลไหนก็ตามคือหนึ่งศรัทธาสอง เป็นนโยบายของโรงเรียนบังคับมาอะไรก็ตาม หมู่คณะทั้งหลาย มีประเทศชาติเป็นที่สุด ของที่นั้นๆแล้ว ความเจริญย่อมเกิดขึ้น ตรงกันข้ามกับคนที่ ทำอะไร นอกกฎนอกแถวนอกระเบียบ แม้เพียงคนคนเดียว ก็สามารถทำให้หมู่คณะนั้นวุ่นวายและก็ เดือดร้อนได้มีเยอะนะ แต่ว่า จะนำให้คนปฏิบัติ
ใครทำเกิน40ข้อแล้วมั้ง เสร็จแล้วเหรอ มั่วเปล่า ใครได้คะแนนเยอะสุดนะครับพระอาจารย์มีรางวัลให้
เขาเรียกว่าวิมังสา เมื่อเราทำทุกอย่างสำเร็จแล้วเราก็ต้องมาอะไรกินอาหารทำอาหารเสร็จต้องทำอะไร ต้องชิมใช่ไหม มัญญาแปลว่าสิ่งที่เราแผ่ไปให้คนอื่นได้โดยไม่มีประมาณ อปมัญญาเจอยัง อปมัญญาเนี่ยเราแผ่ไปให้คนอื่นได้โดยไม่มีประมาณก็คือการแผ่ความรู้สึกดีๆในด้านบวก การแผ่ความรู้สึกด้านบวกไปให้คนที่ไม่มีประมาณเลยให้ไปยัง
ไม่ได้แบบโอ้โหไม่รู้เรื่องอะไรเลย เราแสดงว่าเราก็รู้เรื่องนะครับ นั้นทำความเข้าใจ หน่อยหนึ่งก็ทำได้แล้วกระทู้ สันโธนะครับ ผ่านการเรียนมาแล้วนะแล้วก็ ให้ค่อยๆทำ ตั้งสติให้ดีสิ่งที่พระอาจารย์เป็นห่วงก็คือมันต้องเว้นบรรทัดทุกบรรทัด ตอนนี้ควรจะเสร็จหน้าแรกแล้วนะครับ 9:54แล้วต้องเสร็จหน้าแรกแล้ว เกือบจะเสร็จหน้าแรกเอาควรจะเสร็จหน้าแรก เพราะฉะนั้นแล้วก็ อาจารย์จะไม่ใช้เสียงแล้วเดี๋ยวรบกวนนักเรียน วางให้ตรงกับคนที่อยู่ซ้ายมือ ถาดวางให้ตรงกับคนที่อยู่ซ้ายมือ วางให้ตรงตัวนะครับนั่งแล้ววางถาดให้ตรงตัว อ้าว ว่าตามพระอาจารย์อิมัง สูปะ พยัญชนะ สัมปันนัง สาลีนัง โอทะนัง อุทะกัง วะลัง พุทธัสสะ ปูเชมิ ข้าวทุกจาน อาหารทุกอย่าง อย่ากินทิ้งขว้าง เป็นของมีค่า พ่อแม่เหนื่อยยาก ลำบากนักหนา สงสารบรรดา คนยากคนจน ในโลกนี้ ยังมีคน ที่จนยาก แสนลำบาก อัตคัด และขัดสน อย่ากินทิ้ง กินขว้าง ตามใจตน สงสารคน ที่ไม่มีกิน ขอบคุณพระพุทธ ขอบคุณพระธรรม ขอบคุณพระสงฆ์ ขอบคุณพ่อแม่ ขอบคุณครูอาจารย์ ขอบคุณครอบครัวแม่ครัว ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ ไม่ดัง ไม่หก ไม่เหลือ เสสัง มังคลา ยาจามิ เอามือลงปิดวาจานะ ผู้หญิงพระอาจารย์ไม่อนุญาตให้หนูนั่งขัดสมาธินะลูกให้นั่งพับเพียบผู้ชายนั่งขัดสมาธิได้ปิดวาจาตั้งกายให้ตรงไม่คุย นักเรียนดูนาฬิกาด้านหน้าดูนาฬิกาด้านหน้า ดูนาฬิกาแถบนี้ลูก พระอาจารย์ให้เวลาทานข้าว15 นาที ลงมือได้ครับ ทำไงก่อนลูก
รู้จักไหมแก้วพลาสติก รู้จักไหมนี่มอะไรเนี่ยมสองโอเคมสอง เป็นไงเรียนมัธยม เดี๋ยวรอก่อนนะครับรอก่อนนะรอความพร้อมนะครับ
สำรวมวาจาคือการไม่พูดไม่คุย เว้นซึ่งวาจา ที่เรียกว่าเป็นวาจาชั่วหยาบ บุญนี้ มันอาจจะไม่ให้ผลในบัดดลในเดี๋ยวนี้ แต่มันก็เป็นเหมือนการตักในไม่ช้า การปฏิบัติธรรมหรือการเจริญสมาธิก็ เป็นการฝึกสติ การฝึกสติก็คือฝึกให้เราไม่ประมาท คุ้นชินคุ้นเคย กับความไม่ประมาท และมันก็จะนำพาเราไป สู่ การใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทได้ สืบต่องาน การทั้งหลาย มีส่วนได้ ในกุศล ผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรม นายเวร และเทวัน ขอให้ท่าน ได้กุศล ผลนี้ เราเต้ท่องไว้
พอเป็นแนวทางแห่งการศึกษาและนำไปปฏิบัติเป็นลำดับไป ความแห่ง ศาสนาสุภาษิตจะได้คิดไว้เบื้องต้นพอเป็นแนวทางแห่งการศึกษาและนำไปปฏิบัติเป็นลำดับไป
ไม่หิวไม่เดิน